ดวงชะตาวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มิใช่เป็นเพียงวันหยุดสุดสัปดาห์ ตามปฏิทินทั่วไป หากแต่เป็นวันที่มณฑลจักรวาล ได้เรียงร้อยพลังงานแห่งดาวพระเคราะห์ ให้มีความเข้มข้น และนัยสำคัญอย่างยิ่งยวด โดยมีดาวเสาร์เป็นประธานและผู้กำกับทิศทางของสรรพสิ่งในวันนี้อย่างแท้จริง การทำความเข้าใจในพลวัตแห่งดวงดาว จะเป็นกุญแจสำคัญในการนำทางชีวิตให้ผ่านพ้นอุปสรรค และไขว่คว้าโอกาสได้อย่างเต็มศักยภาพ อิทธิพลแห่งดาวเสาร์ วันแห่งกรรม ผลแห่งการกระทำ และการพินิจภายใน พลังงานที่โดดเด่นและทรงอิทธิพลที่สุดในวันนี้ คือดาวเสาร์ พระสนิ อย่างไม่ต้องสงสัย อิทธิพลนี้มิได้มาจากเพียงการที่วันนี้เป็นวันเสาร์ตามปกติ แต่เกิดจากการซ้อนทับของพลังงานเสาร์ถึงสามชั้น ทำให้วันนี้กลายเป็นวันแห่งการพิพากษาทางกรรมที่เข้มข้นเป็นพิเศษ วันเสาร์ วันเสาร์ โดยพื้นฐานแล้ว วันเสาร์เป็นวันที่อยู่ภายใต้การกำกับของดาวเสาร์ ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นในเรื่องของความอดทน ความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ความเชื่องช้าแต่หนักแน่น และการให้ผลของกรรมอย่างตรงไปตรงมา วันไตรโยดาสีแห่งพระเสาร์ หรือชานิไตรโยทสี วันนี้ตรงกับดิถีที่ สิบสาม หรือไตรโยทสี ซึ่งเป็นวันเสาร์พอดี ก่อเกิดเป็นวาระพิเศษที่เรียกว่า สนิไตรโยธาสี หรือสนิประทศวรัต ซึ่งเป็นวันที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการบูชาพระเสาเทวา เพื่อขอขมาในกรรมเก่า ลดทอนอุปสรรคและความทุกข์ยาก และเสริมสร้างความมั่นคงในระยะยาว พลังงานของดาวเสาร์จึงถูกยกระดับจากเรื่องทางโลก สู่มิติทางจิตวิญญาณ อิทธิพลร่วมของเสาร์และราหู ในภาพใหญ่ของจักรวาลช่วงเวลานี้ ดาวเสาร์และราหูหรือแผดกำลังจะโคจรมาทำมุมร่วมกันในราศีมีน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า สราปิตโยค หรือโยกต้องคำสาป แม้การกุมกันอย่างสนิทองศาจะยังไม่เกิดขึ้นเต็มที่ แต่พลังงานร่วมของดาวบาปเคราะห์ทั้งสอง ก็เริ่มแผ่อิทธิพลแล้ว ทำให้เกิดบรรยากาศของความสับสน การถูกทดสอบทางศีลธรรม และการเผชิญหน้ากับผลกรรมที่ซับซ้อน การรวมตัวของพลังงานเสาทั้งสามชั้นนี้ ส่งผลให้วันนี้เป็นวันที่การกระทำทุกอย่างมีน้ำหนัก การตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่น การใช้ทางลัด หรือการกระทำที่ขาดความรับผิดชอบ จะส่งผลกระทบที่รุนแรงและยาวนานกว่าปกติ ในทางกลับกัน การกระทำที่ตั้งอยู่บนความอดทน ความซื่อสัตย์ และความมีวินัย จะเป็นการวางรากฐานที่มั่นคง และนำมาซึ่งรางวัลที่ยั่งยืนในอนาคต นี่คือวันสำหรับการทำงานหนัก การทบทวนแผนการระยะยาว และการกระทำที่สุขุมรอบคอบ ไม่ใช่เวลาแห่งการเสี่ยงโชค หรือการเริ่มต้นที่ฉาบฉวย การเดินทางของดวงจันทร์ จากหัวใจราชสีห์สู่การรับใช้ที่ถ่อมตน ดวงจันทร์หรือสองที่เป็นตัวแทนของอารมณ์ จิตใจ และความรู้สึกของผู้คนในแต่ละวันกำลังเดินทางผ่านสองราศีและสองนักษัตรแรกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ก่อเกิดเป็นโครงสร้างสององค์ของสภาวะทางอารมณ์ในวันนี้ องค์ที่หนึ่งช่วงเช้าจนถึงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที จันทร์ในราศีสิงห์และปูรับผลคุนีนักษัตรในช่วงเช้าจนถึงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ดวงจันทร์สถิตอยู่ในราศีสิงห์ซึ่งเป็นราศีธาตุไฟ มีความเป็นผู้นำ ต้องการการยอมรับและรักในการแสดงออก ประกอบกับสถิตในปูรผลคุนีนักษัตรซึ่งเป็นนักษัตรที่เกี่ยวข้องกับความสุข ความรัก ความคิดสร้างสรรค์ และการพักผ่อนหย่อนใจ พลังงานในช่วงนี้จึงกระตุ้นให้ผู้คนมีความรู้สึกอยากเข้าสังคม ต้องการแสดงความสามารถ และมีความปรารถนาที่จะได้รับการชื่นชม แต่ว่าพลังงานที่เปี่ยมด้วยชีวิตชีวานี้ กลับถูกกดทับด้วยอิทธิพลอันหนักแน่น และเคร่งขรึมของดาวเสาร์ที่เป็นเจ้าเรือนของวัน ผลลัพธ์คือความขัดแย้งภายใน อาจรู้สึกอึดอัด ทำอะไรก็ติดขัด ความคิดสร้างสรรค์ถูกจำกัดด้วยกรอบของความเป็นจริง หรือรู้สึกว่าความพยายามของตนไม่ได้รับการมองเห็น นี่คือเวลาที่ต้องนำพลังแห่งการสร้างสรรค์มาใช้ในงานที่มีโครงสร้างและมีระเบียบวินัย เพื่อไม่ให้พลังงานนั้นกลายเป็นความหงุดหงิดขับข้องใจ องค์ที่สอง บ่ายสามโมงกลางคืน จันทร์ในอุตรผลคุนีนักษัตรและราศีกัน หลังจากเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที ดวงจันทร์จะย้ายเข้าสู่อุตรผลคุนีนักษัตรซึ่งเป็นนักษัตรแห่งการทำหน้าที่ ความเมตตา และการอุปถัมภ์ค้ำจู และหลังจาก ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที จะย้ายเข้าราศีกันอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเป็นราศีธาตุดินที่โดดเด่นเรื่องการรับใช้ การวิเคราะห์ การจัดการรายละเอียด และความสมบูรณ์แบบ พลังงานในช่วงที่สองของวันนี้ มีความสอดคล้องกับอิทธิพลของดาวเสาร์อย่างยิ่ง ความกดดันทางอารมณ์จะลดลงอย่างเห็นได้ชัด และพลังงานจะไหลเวียนได้ดีขึ้น เมื่อถูกนำไปใช้ในกิจกรรมที่จับต้องได้ เช่นการทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ การจัดระเบียบบ้านหรือที่ทำงาน การวางแผนการเงิน หรือการช่วยเหลือผู้อื่น นี่คือเวลาที่ความภาคเพียรจะก่อเกิดผลสำเร็จที่ชัดเจน การนำทางพลังงานแห่งวัน ไขรหัสฤกษ์ยาม และช่วงเวลาที่ต้องระวัง ปฏิทินโหราศาสตร์ในวันนี้ แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของฤกษ์ยามที่ต้องอาศัยวิจารณญาณอย่างสูงในการเลือกใช้ มีการระบุถึงฤกษ์ดีสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาที แต่เมื่อพิจารณาให้ลึกซึ้งจะพบว่า นี่อาจเป็นกับดักสำหรับผู้ที่ไม่ระวัง มรณโยค หรือช่วงเวลาแห่งความเสียหาย ตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที เป็นช่วงเวลาที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของมรณโยค ซึ่งเป็นโยคที่ให้ผลในทางเสื่อมเสีย ความตาย หรือการสิ้นสุดที่ไม่พึงประสงค์ การเริ่มต้นกิจการใดๆในช่วงเวลานี้ จึงมีความเสี่ยงสูงที่จะประสบความล้มเหลว ปัญหาเรื้อรัง หรือไปไม่ถึงฝั่งฝัน วิธานโยค หรือช่วงเวลาแห่งอุปสรรค ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีเป็นต้นไป จะเข้าสู่ช่วงของวิธานโยค ซึ่งเปรียบได้กับพลังงานของแมว ที่อาจนำมาซึ่งปัญหาจุกจิก อุปสรรคที่ไม่คาดคิด หรือความสำเร็จที่ต้องอาศัยเล่ห์เหลี่ยมไหวพริบในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เมื่อนำข้อมูลทั้งสองมาวิเคราะห์ร่วมกัน จะเห็นได้ว่าช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนั้น แม้จะถูกระบุว่าเป็นเรื่องดี แต่ก็คาบเกี่ยวอยู่กับมรณโยคอย่างเต็มที่ โหราศาสตร์ผู้มีประสบการณ์จะแนะนำให้หลีกเลี่ยงช่วงเวลานี้อย่างเด็ดขาดสำหรับการเริ่มต้นสิ่งสำคัญ ดังนั้น หน้าต่างแห่งโอกาสที่แท้จริงจึงแคบอย่างยิ่ง คือช่วงเวลาหลัง สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีที่พ้นจากมรณโยค ไปจนถึง สิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาที แต่ก็ยังคงอยู่ภายใต้อิทธิพลของวิธานโยค ดังนั้น หากจำเป็นต้องเริ่มต้นกิจการในวันนี้ ควรทำในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยความตระหนักรู้ ว่าจะต้องเผชิญกับปัญหาจุกจิก และต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทางที่ดีที่สุดคือ การใช้ช่วงเวลานี้สำหรับการวางแผน การเจรจาที่ไม่เป็นทางการ หรือการทำธุรกรรมเล็กๆน้อยๆ แทนที่จะเป็นการเปิดตัวโครงการขนาดใหญ่ สำหรับราหูกาล คือช่วงเวลาที่พลังงานของราหูมีความเข้มข้น ทำให้การสื่อสารผิดพลาด การตัดสินใจคลาดเคลื่อน และเกิดอุปสรรคได้ง่าย จะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ควรหลีกเลี่ยงการเจรจาต่อรอง การลงนามในสัญญา หรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญในช่วงเวลานี้ ในสำคัญทางจิตวิญญาณ ความมั่งคั่ง วินัย และแสงสว่างแห่งบรรพบุรุษ ความพิเศษของวันนี้ยังอยู่ที่การบรรจบกันของสามเทศกาลความเชื่อที่สำคัญ ซึ่งเมื่อนำมารวมกันแล้ว ได้ให้ข้อคิดทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้ง วันธนเทราส เป็นเทศกาลแห่งการบูชาความมั่งคั่ง โดยมีความเชื่อว่าการซื้อหาโลหะมีค่า เช่นทองคำหรือเงิน หรือเครื่องใช้ในครัวเรือน จะเป็นการเชื้อเชิญพระแม่ลักษมี ให้ประทานพรด้านโภคทรัพย์ และความเจริญรุ่งเรือง วันยมะดีปัม เป็นประเพณีการจุดประทีปหรือตะเกียง หนึ่งดวงที่หน้าบ้าน โดยหันหน้าไปทางทิศใต้ เพื่อเป็นการบูชาพระยม หรือเจ้าแห่งความตาย และธรรมะ เพื่อขอพรให้พระองค์ปกป้องคุ้มครองคนในครอบครัว ให้พ้นจากความตายก่อนวัยอันควร วันไตรโยดาสีแห่งพระเสาร์หรือดังที่กล่าวไปแล้ว คือวันแห่งการบูชาดาวเสาร์เพื่อความมั่นคง และลดทอนอุปสรรค เมื่อพิจารณาเทศกาลทั้งสามที่เกิดขึ้นพร้อมกันในวันแห่งดาวเสาร์นี้ จะเห็นสัจธรรมที่ซ่อนอยู่ว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือธนเทราส ไม่ได้เกิดจากการเสี่ยงโชค หรือความฟุ้งเฟ้อ แต่เกิดจากความขยันหมั่นเพียรและมีวินัย คือดาวเสาร์และความมั่งคั่งนั้นจะมีความหมาย ก็ต่อเมื่อเรามีชีวิตและสุขภาพที่ดี ที่ได้รับการคุ้มครองให้ปลอดภัยจากอันตราย คือยมะดีปัม ดังนั้นการเฉลิมฉลองในวันนี้จึงไม่ใช่การใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย แต่เป็นการลงทุนเพื่อความมั่นคงในระยะยาว การซื้อหาทรัพย์สินในวันนี้จึงควรไปในลักษณะของการสร้างรากฐาน เช่นการซื้อหาเครื่องมือทำมาหากิน การเปิดบัญชีเงินฝากประจำ การชำระหนี้สินบางส่วน หรือการซื้อประกันสุขภาพ การกระทำเหล่านี้คือการบูชาความมั่งคั่งในแบบที่สอดคล้องกับพลังงานของดาวเสาร์ คือการสร้างความปลอดภัยและความเจริญที่ยั่งยืน ด้วยน้ำพักน้ำแรงและความรอบคอบของตนเอง